อึ๊บไป ไก่กุ๊กไก่ ดีๆ เดี๋ยวล้ม เดินไม่มองอะลูกเอ้ย เดินดีๆ ดีๆ มองทางด้วยลูก เนี่ยเดี๋ยวหล่นไม่มองทางอ่ะ โอ้ เห็นไหมเห็นไหม
ลูกสาวใช้งานได้ไหม เอาไปเก็บใช่ไหม
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นนู่นนู่นดูตัวนู้นดูตัวนู้น
เลี้ยงหมดไปแล้ว
ดูตัวนู้นตัวนู้น มองทางเดินด้วยลูก ไก่เฮ้ยตัวไก่ตัวนี้ เฮ้ยไก่อะไรอ่ะ อุ้ยไก่เอ้ยเอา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  ไก่อะไรอ่ะ ไข่มุกมาทางนี้ลูก แน่ มานี่เร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวมันจิกเอา เร็ว มา เร็ว ไปดูตัวสีขาวลูกไป เดี๋ยวล้ม ไข่มุก